เป๊ะพอเลิกจบไม่มีอะไรมาก ส่วนบำรุงผิว ขาดไม่ได้ อ่ะ อันนี้เป็นกระปุกใช้เอง ไม่มีฉลาก แต่จริงๆแล้วมันคือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ อันนี้คู่นี้ แต่ว่าอันนี้พี่โบวี่ใช้เองไง ไม่ต้องติดอะไร เปลืองสติกเกอร์ เปลืองฉลาก ทำไงแอบนี่ตัวนี้ขาดไม่ได้ อาบน้ำใหม่ๆต้องใช้เซรั่มนะคะ เป็นน้ำลูบเลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นน้ำ เวลาฉีดออกมาพุ่งปี๊ดเลยเป็นน้ำ ทำให้ตัวมันแบบชื้นๆก่อนนะ เนี่ย พอผิวมันชื้นมันจะทาครีมง่าย แล้วก็นี่ค่ะ วิตามินซีลง ครีมขาว ดั้งเดิมสีม่วงลง เท่านี้เท่านั้นไม่ต้องรีรอ พอกเลย นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าพอกครีมนะคะ ไม่เรียกว่าทาครีม อยากขาวต้องอดทนนะคะ อยากขาวเราต้องดูแลผิวของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อครีมไปตั้งไว้เฉยๆนะคะ แล้วนอนมองมันมันไม่มีวันขาวอยู่แล้วค่ะ ขาวต้องทานะคะ ซื้อกระปุกครีมไปตั้งนะคะ ซื้อไปถวายพระอะไรอย่างนี้ ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ เห็นไหม เนี่ย หลังทา หลังทาสีผิวมันเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นบีบีนะ มันเปลี่ยนจริงๆ เพราะว่าไอ้ครีมตัวเนี้ย ตอนที่วิจัยมาเนี่ย คือแบบมันเป็นสารพิเศษอะซึ่งบริษัทอื่นอะลอกเลียนแบบไม่ได้นะ บอกเลย อันเนี้ยดูดูง่ายๆ ไม่ใช่ว่าพี่โบวี่ทาบีบีนะ ทาไอ้ครีมเนี่ยอีเซตเนี้ยแหละ เนี่ย พอหลังทาเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าผิวมันอะแบบ เนี่ย ดูดูได้ เนี่ย ไม่ได้เป็นบีบีนะคะ ถ้าคนแบบไม่เคย ถ้าคนเคยใช้จะรู้ว่าอันนี้มันเป็นตัวบำรุงบำรุงกลางคืน ถ้าแบบว่าเป็นกึ่งบีบีเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ ที่พี่โบวี่ใช้กันแดดตอนกลางวัน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เป็นบีบีเนี่ย ประสิทธิภาพมันแบบสุดพลังมาก แล้วคิดดูว่าถ้าทาทุกวันทำทุกวันจะขาวขนาดไหน อันนี้คือเคล็ดลับความขาวเลยนะ ใช้มาตลอด อ่ะ นี่เหมือนเดิม นี่ เอาเซรั่มเป็นน้ำกดลงมาเห็นไหม มันก็จะเป็นน้ำเหมือนเดิม เนื้อครีมมีสองสี วิตามินซีกับครีมขาวปนปนกัน ทา ทาทานะคะ เพราะว่าผิวสวยๆอ่ะ มันต้องแลกมาด้วยการดูแลใส่ใจมัน เหมือนกัน นี่ค่ะ ทาเหมือนกันนะคะ สีม่วง เน้นขาว สีส้ม เร่งผิวใส ซัดเข้าไปค่ะ โอ้นี่มันฝืดแล้ว มันแห้งเราก็เติมเซรั่มนิดนึง เซรั่ม เป็นน้ำนะคะ ช่วยให้เนื้อครีม ช่วยให้เราประหยัดเนื้อครีม แล้วก็ทำให้ซึมดีขึ้น เพราะเนื้อครีมมันเข้มข้นมากอ่ะ มันจะแบบ ทายากนิดนึงต้องทาตอนตัวชื้น แต่ถ้าตัวไม่ชื้นให้ใช้เซรั่มช่วย ไปช่วยกันทำงาน ผัวไปทำงาน เอาเมียไปทำงานด้วย เอาลูกไปทำงานด้วย เห็นผลไวแน่นอน